สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณแม่จะมาทำอะไร
วันนี้นะคะเอ่อเราจะมาคุยเอ่อเรื่องถึงน้องกิ๊ฟนะคะ ที่ว่าเป็นข่าวโด่งดังเมื่อเดือนกุมภา
ทำ
อืม
ทำคลิปพิเศษ
ทำคลิปพิเศษขึ้นมาค่ะ
แตกต่างจากที่เราเคยทำมา
ใช่
อืม
ก็เพื่อเป็นให้เกียรติกับน้องกิ๊ฟนะคะเพราะว่าเอ่อตัวดิฉันเองรู้จักกับน้องกิ๊ฟนะคะ
อืม
เพราะเราอยู่เมืองเดียวกัน
อยู่เมืองเดียวกันได้ไปได้
อืม อยู่เมืองเดียวกันแล้วก็เรารู้จักเขาหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่ไปเจอกันที่ตามงานวัดนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเราก็เคยเจอพูดคุยกันจนกระทั่งน้องเสียชีวิตนะคะ แล้วเราก็ได้ไปร่วมงานกับทางคุณแม่ด้วย
อืม
อืม จัดงาน
เรา จัดงาน
อืม
จนกระทั่ง มาถึงทุกวันนี้เราก็เลยคิดว่าเออจะทำคลิปอะไรให้น้องเป็นการขอบคุณน้องดีไหมที่น้องได้ให้ข้อคิดกับพวกเรา
ใช่ มันทำให้เราเนี่ย รู้จักการใช้ชีวิตมากขึ้นทำให้เราเนี่ยรักตัวเองมากขึ้น
อืม
รักตัวเองมากขึ้นก็คือว่าเราต้องดูแลตัวเอง พักผ่อนให้เพียงพอ ดูแลเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องทั้งจิตใจด้วยค่ะ
อืมเพราะว่าเขาเป็นตัวอย่างเรื่อง เรา
ไม่สู้ชีวิตอะ
เราตั้งชื่อเขาว่าตั้งชื่อเขาว่า
เรื่องเรื่อง
สตรีเหล็กผู้ผูกมิตรกับความตาย
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละค่ะ
ใช่ใช่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา
เนาะ ที่คนเราจะยอมรับได้อ่ะอืม
อืม คิดแล้วก็เลยแบบอืมเราบังเอิญเราก็ได้ทำ YouTube เราก็เลยคุยกับคุณแม่ว่าเออเราทำคลิปให้น้องสักคลิปดีไหมเพราะว่าอย่างน้อยนอกจากเราเองที่ ที่สัมผัสเป็นการส่วนตัวได้มีความรู้สึกที่ดีๆจากน้องแล้วเนี่ยที่น้องเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ย
อืม
คนอื่นที่ที่ได้ดูคลิปก็อาจจะได้กำลังใจเพิ่มมากขึ้นใช้จากการใช้ชีวิตของเขา
ใช่ค่ะ อืม แล้วก็เราก็จะมีคลิปของน้องที่เราไปตั้งแต่ไป ไปหาน้องก่อนที่น้องจะเสียสองวัน แล้วก็คลิปงานสวดนะคะ แล้วก็คลิป อ่า ทำบุญร้อยวัน แล้วก็คลิปวันเกิดน้องกิ๊ฟ ทั้งหมดเราไปเราถ่ายคลิปไว้ประมาณสี่คลิปนะคะ
ครับผมแล้วก็มีภาพนิ่งมีโน่นมีนี่ด้วย
แล้วก็ มีภาพนิ่งด้วย แล้วก็เราก็ได้ไป อ่า เจอน้องไคเน็ตลูกสาวน้องกิ๊ฟนะคะ
น้องสารนะวันนั้นได้นั่งด้วยกันได้ถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้
อืมใช่ ได้ถ่ายรูปด้วยกันแล้วก็จะมีรูปในนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ
ได้ถ่ายวิดีโอ
ก็ติดตามดู
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอาเรารูปลงแล้วก็คุณนายกับผมก็จะบรรยายอธิบายให้ฟังเรื่องราวต่างๆไงไปติด
อธิบาย ให้ฟังนะคะ หวังว่า ใช่ หวังว่าคลิปนี้นะ คงจะเป็น เอ่อ ทำช่วยให้หลายๆคนน่ะ อืม รู้จักขึ้นมาต่อสู้เนาะ
เข้าใจชีวิตมากขึ้น
ใช่
ยอมรับกับความเป็นจริง
อืม
อืมไม่ท้อแท้ขนาดน้องกิ๊ฟเขามีความตายห้อยคออยู่เขายังไม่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 ออกอาการนะ
ไม่ท้อแท้ ใช่ ไม่ ไม่เลย ทุกครั้งที่ไปหาเขา
ไม่ออกกัน
เขาไม่เคยฟูมฟาย
อืม
ร้องไห้ฟูมฟายไม่มีเลยค่ะ
อืมไม่ออกการชื่นชมชื่นชมจริงๆเป็นคน
อืม กำลังใจดีมาก
ยอมรับเออกำลังใจดีมากใช่
เขากำลังใจดีมากกำลังใจดีมาก
กำลังใจดีมาก ถึงแม่เขาจะเสียใจแต่ว่ามันก็แม่เขาบอกว่าไงนะ
ทำไมไม่เอาชีวิตของแม่ไป
อืม
ที่ไปคุยกับคุณแม่ คุณแม่เขาชื่อคุณแม่รัตดาค่ะ
แม่ระดา
อืม
โอเคครับเราไปตามคลิปกัน
เนาะ เดี๋ยวตามดูคลิปแล้วข้างในนะคะ
โอเคครับ
โอเค โอเคค่ะ
ครับ อันนี้อะไรคุณนาย
อันนี้ภาพนี้เป็นภาพที่เราไปเยี่ยมน้องเอ่อกิฟที่บ้านนะคะ ไปเจอลูกสาวชื่อน้องไคเนสนี้เราก็ทำอาหารไปร่วมงานเอ่อสวดพระอภิธรรมค่ะ ใช่ ก็จะมีรูปของน้องกิฟวางไว้ข้างหน้า
อืม
พระท่านก็จะสวด นี้เราไปที่วัดอ่าชัยยะ
อืมเป็นวัดอาจารย์พม่าเนาะ
ใช่ แล้วก็คนก็พอสมควรค่ะ เพราะว่าบางคนเขาก็ติดงาน
ใช่
อืม
น้องก็เพิ่งย้ายมาจากแคลิฟอร์เนียเนาะ
ใช่ใช่
ก็เพื่อนสนิทก็อาจจะยังมีไม่เยอะ
อืม อืม คนที่อ่ารักน้องจริง ๆ ก็ไปร่วม บางคนเขาก็ไปทำงานไม่สะดวกที่จะไปร่วมงานนะ
ใช่ใช่คนที่นี่
แต่เราสะดวกไงเราก็ไปได้
คน คนที่นี่เขาทำงานอันนี้
อืม คนที่นี่เขาทำงานกัน นี่ก็ถวายไอ้อะไรนะ สังฆทาน
อืมรู้สึกไอ้ตรงนี้จะมีวิดีโอเนาะมีวิดีโอประวัติน้องย่อๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อืมที่เขาฉายอยู่เป็นจอตรงกลางนะครับใช่
ใช่จะมีสองฝั่งค่ะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา บังเอิญเรานั่งฝั่งซ้าย
ก็เลยเห็นไม่ชัดเท่าไหร่
อืม ใช่ เรานั่งฝั่งซ้าย
คุณนายถ่ายมาอยู่แต่ผมไม่ลงเพราะมันไม่ชัดมันเป็นการถ่ายจากวิดีโออีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ก็เป็นประวัติน้องทั่วๆไปเนาะ
ใช่ค่ะประวัติใช่
เขามาลง แต่หน้าตาน้องก็ดีนะตอนเป็นโอ้
โอ้สวยเชียวแหละสวยเลย
อืมตอนตอนอืม
อืมน้องหน้าตาดีมาก
อืม นี่ก็คนนี้สามีใช่ไหมหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วคนที่ถือแค่แม่บอก
อันนี้เพื่อน เพื่อนสนิทค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม
ชื่อน้องบิวค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ที่จัดแจงไอ้
ใช่ใช่
น้องบิวเป็นผู้หญิงดูแล
เออหลังจากน้องกิฟเสียก็พาคุณแม่ไปนู่นไปนี่นี่คือน้องบิวเนี่ยค่ะ
อืม
นี่ก็บรรดาเพื่อนที่ไปกับที่ไปด้วยกันนะคะ อ่า นี่คนโตเนี่ยคือสามีของน้องกิฟค่ะ
คน ที่อยู่ตรงกลางเนาะ
ใช่ เจเจเจเป็นตำรวจค่ะ
เขาเป็นตำรวจใช่ไหม อืมเป็นตำรวจ
ชื่อเจเจ โอ้ดีดีได้สามีดีมาก
อืมเขาดูแลจนถึง
สามีดูแลดีมาก
จนถึงที่สุดเนาะ
ใช่ค่ะ สามีดูแลดี แล้วก็ดูแลแม่แม่ยายดีอ่ะอืม
อืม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 
ดี
ทั้งๆที่พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ
ใช่
ครับ
เออ
อันนี้ไงคุณนาย
อันนี้คืออ่าถ่ายตอนไปเราไปทำบุญวันเกิดที่วัดอาจารย์ชัยยะบังเอิญไปเจออ่าคุณแม่รัตดานี่ทำบุญวันเกิดให้น้องกิฟด้วยเพราะเกิดเดือนเดียวกัน
อืมเราก็เลยทำอาหารไปทอ่า
เออเราก็เลยทำอาหารไปด้วยน้องกิฟเกิดวันที่เก้ามีนา
อืม
เราเกิดวันที่สิบเอ็ดมีนา
อืม
บังเอิญไปเจอกันโดยบังเอิญ
อืมอืม
เออนี่ก็ถ่ายบริเวณวัดค่ะ
อืมโอเคได้ทำบุญให้น้อง
ใช่
ก็ดีแล้วล่ะได้ร่วมทำบุญ
อันนี้ก็คือคนที่มาร่วมงานค่ะ รู้สึกอันนี้จะเป็นงานวันเอ่อเผาไปแล้วนะคะ วันเก็บกระดูกค่ะ
อืม อืม
ใช่ ก็จะมีอ่าเพื่อนร่วมงานของสามีมาค่ะ
อืมเป็นตำรวจนะ
ใช่ค่ะ เป็นตำรวจ
คณะตำรวจ นี่แหละค่ะน้องไปแล้วก็ยังไงเราได้ข้อคิดจากน้องนะอืม
ไปแล้ว อืมใช่
ก็ ก็เป็นกำลังใจทุกคนก็แล้วกันครับที่ยังมีชีวิตอยู่
ก็ อืม
อืมโอเคนะคุณนายนะ
ค่ะ
อืมฝากฝากน้องไปแค่นี้
ฝาก ฝากไว้ด้วยค่ะ ส่ง